สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ทำงานมาได้ครึ่งวันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ บรรยากาศภายในห้างนะคะ ก็จะปิดนะคะ ปิดบ่ายโมงครึ่งทุกวันนะคะ ปิดพักกลางวัน เปิดอีกทีสี่โมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ทุกร้านก็จะเริ่มปิดแล้วนะคะ บางคนก็ออกไปข้างนอกไปกินข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าโดยชีวิตประจำวันแล้วก็เราก็จะอยู่ร้านนะคะ กินข้าวกลางวันแล้วก็นอนพักกลางวันนะคะ เพื่อเปิดร้านอีกทีสี่โมงครึ่งนะคะ เพราะว่ากว่ากว่าห้างจะปิดนะคะ ประมาณสามทุ่มนะคะ คนหมดพอดี เราจะเลิกงานดึกทุกวันนะคะ ระหว่างวันวันนี้นะคะ เราก็จะเอาทองที่ซื้อนะคะ ทองมือสองนะคะ เอาไปหลอมมาเป็นแบบนี้นะคะ มาเป็นแท่งไว้ อันนี้เพื่อจะเอาไว้ซื้อทองเข้าร้านอีกทีนะคะ เราจะจ่ายทองเหมือนเอาทองไปแลกทองอะค่ะ เอามาขายต่อนะคะ ระหว่างวันก็มีประมาณนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังไปร้านอาหารนะคะ ไปรับอาหารที่สั่งไว้นะคะ อันนี้ร้านอาหารไทยนะคะ มาซื้ออาหารกลางวันนะคะ ที่ร้านอาหารไทยนะคะ วันนี้มากับแฟนนะคะ ตอนนี้ โอเค <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรข้างในนะคะ มีส้มตำตำไทยเนาะ แล้วก็ผัดไทยนะคะ แล้วก็จะมีผลไม้ที่ห่อมาจากว่าปกตินะคะ จะกินกับข้าวที่แม่สามีทำให้นะคะ ก็จะห่อข้าวมากินเป็นมื้อกลางวันนะคะ อ่า พอกินมื้อกลางวันเสร็จปกติเราก็จะนอนกลางวันกันนะคะ เพื่อรอห้างเปิดตอนสี่โมงครึ่งค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศข้างนอกนะคะ อันนี้จะเป็นห้างที่เปิดร้านขายทองอยู่นะคะ กลางวันก็ปิดล็อกประตูหนาแน่นเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ